Good evening English time by Mazda. นี่เห็นเชโชว์สองนิ้วแบบนี้นะคะ V sign เนี่ยคนสำหรับคนเอเชียเนี่ยเราก็ว่าอุ้ยเป็นแบบน่ารักคาวาอิแสดงถึงความน่ารัก ถ่ายรูปแล้วมีอะไรแบบนี้มันดูแบบความคิกคูคาวาอิอะไรแบบนี้ V sign แบบนี้เนี่ยคือชัยชนะ victory victory V I C T O R Y พอ victory แล้ว sign ล่ะ S I G N sign แปลว่าสัญลักษณ์ พอเอามารวมกัน V sign แปลว่าสัญลักษณ์แห่งชัยชนะค่ะ เมื่อกี้คนเอเชียเนี่ยจะโชว์ สอง นิ้วเวลาถ่ายรูปใช่ปะแบบ หนึ่ง สอง สามอะอย่างนี้ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้พูด หนึ่ง สอง สาม นะเขาพูดว่า one two three cheese นี่ รู้ไหมทำไมใช้คำว่า cheese cheese เพราะว่าพอพูด cheese อะมุมปากมันจะขึ้นเหมือนกับยิ้มอะมันจะจบด้วย cheese อย่างเงี้ยก็อีอย่างนี้เลย เขาก็เลยให้นะว่า one two three cheese นี่นะคะฝรั่งจะเป็นแบบนี้จะได้ยิ้มไง ถ่ายรูปก็จะได้หน้าตาอารมณ์ดีหน่อย วันนี้นะคะจะมาสอนโพสท่าค่ะ อย่างแรกอย่ายืนหลังงออย่างนี้ไม่เอา เอียงไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้ใครโพสหรือโพสท่าต่างๆเนี่ย เราใช้คำตรงตัวไปเลยคำว่า pose P O S E pose I like to pose like a supermodel in front of the camera แปลว่า ฉันชอบทำท่าเหมือนสุดยอดนางแบบต่อหน้ากล้อง หรือ I like to pose like Marilyn Monroe ฉันชอบโพสเหมือน Marilyn Monroe และคำว่า like ค่ะ คำว่า like เนี่ยในที่นี้เนี่ยมีสองความหมายด้วยกันนะคะคำกริยา verb แปลว่าชอบ ส่วนคำขยายเนี่ย adjective ค่ะ แปลว่า คล้าย หรือว่าเหมือน อย่าลืมนะคะคำว่า pose คือ o ยาวๆหน่อย pose แปลว่า pose ท่านะ แต่ถ้าเกิด post ใน Facebook อย่างเงี้ยสะกดอีกอย่างนะคะ P O S T post แปลว่า post ลงโซเชียลมีเดียแต่ pose P O S E เนี่ย pose ท่าค่ะ victory ชัยชนะ sign สัญลักษณ์ pose pose ท่า post ประกาศ one two three cheese หนึ่ง สอง สามแชะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube English Time Channel ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Mazda ค่ะ ที่ทำให้ยามเย็นของเรามีคุณค่า Good evening English time by Mazda.